สวัสดีค่ะ วันนี้ยาตาก็จะพามาเก็บผลผลิตในสวนนะคะ หลังไม่ได้มา 4 วันแล้วนะคะ ไม่ได้ลงมาที่สวนนะ เนี่ยโดยเฉพาะมะนาวร่วงไปเยอะเลย วันนี้อันดับแรกเราก็ไปเก็บมะนาวกันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะพามาเก็บมะนาวประมาณ 2 ต้นนะคะ อันนี้คือต้นที่1นะ ก็ร่วงไปเยอะแล้วนะคะ ก็เก็บไปแจกเพื่อนบ้านกัน เราไปดูว่าเขาร่วงเยอะไหมเนี่ยคือลูกที่เขาร่วงลงมานะคะ เนี่ยลูกไหนที่เราไม่มาเก็บมันก็เน่าไปแล้วก็มีนะคะ โดนแดดเผาก็มีนะ ก็เลือกเก็บเอาลูกที่ค่อนข้างสวยหน่อยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นลูกที่เหลืองแล้วนะคะ เนี่ยโดยเฉพาะในบริเวณโคนต้นหล่นมาเยอะเลยนะคะ ก็เลือกเอาลูกสวยๆนะคะ หน้าฝนนี่มะนาวติดลูกเยอะนะคะ กินแทบไม่ทันนะเนี่ย ก็วันนี้ย่าจะพามาเก็บเอาไปแจกเพื่อนๆนะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่2นะคะ เนี่ยวันนี้จะเก็บแค่2ต้นพอนะคะ เนี่ยพวกที่ยังไม่ร่วงก็มีนะคะ อยู่ต้นที่2เนี่ยยังติดต้นอยู่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ย ก็มาเก็บต้นที่2กัน ที่ร่วงลงมาอยู่ที่ดินก็เยอะนะคะ เรามาดูที่กิ่งของเขาเนี่ยพวกนี้ก็แก่พอเก็บแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ย่าคงไม่เก็บแล้ว ให้มันติดอยู่ต้นนี้แหละนะ เก็บไปก็ไม่ได้กินนะคะ เนี่ยอันนี้ลูกที่โตขึ้นมาใหม่ๆก็มีเยอะนะคะ เนี่ยช่วงนี้ฝนก็ยังดีอยู่นะ ก็ยังติดดอกต่อนะ เนี่ย ก็ติดเนี่ยเห็นไหมคะนี่ติดลูกเล็กๆอยู่ อันนี้จะเป็นดอกเป็นผลติดดอกติดผลอยู่ตลอดทั้งปีเลยนะคะ เนี่ยยิ่งถ้าเรารดน้ำยิ่งดอกดกนะ พันธุ์นี้ย่าก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรเหมือนกันนะคะ ซื้อเข้ามาปลูกไว้หลายปีแล้ว วันนี้ก็ได้1คุถังเต็มๆนะคะ ก็จะเอาใส่ถุงเอาไปแจกเพื่อนๆนะคะ เนี่ย แล้วก็ดูกันนะ เนี่ยนี่คือต้นของเขานะคะ เนี่ย ก็ตัดแต่งอยู่เรื่อยนะคะ เนี่ย ไปดูอันนี้กระเจี๊ยบขาวได้กินแล้วนะคะ ตอนนี้นี่ก็มีอยู่ประมาณ10กว่าต้นเนี่ย ตัดเอาลูกของเขาไปลวกจิ้มน้ำพริกได้แล้วนะ วันนี้ก็ไปเก็บหลายอย่างนะคะ ก็มีดอกแคอัญชันมะละกอ ส้มโอ มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ เนี่ย แล้วก็ยังมีพวกแก้วมังกรนะ อย่างละเล็กอย่างละน้อย ก็กินอิ่มนะคะ โดยไม่ต้องไปซื้อนะคะ เนี่ย การทำสวนปลูกเล็กปลูกน้อยแบบนี้ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะนะคะ แทนที่เราจะไปซื้อเราก็ไม่ต้องซื้อผักเราก็เก็บเอาที่สวนนะคะ เนี่ยวันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ